ผมเป็นคนที่มั่นใจในแนวทางของผมมากๆนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยมาฟังเหตุผลครับทำไมผมถึงเป็นคนที่มั่นใจในแนวทางตัวเองมากๆนะครับซึ่ง ไม่ว่าใครที่เคยคุยกับผมทางแชทหรือว่าเคยเทรนกับผมนะครับผมผมเป็นคนที่มั่นใจว่า ผมจะไม่ไปไหนจะไม่ไปกลุ่มไหนนะครับผมจะยืนหยัด อยู่ กลุ่มนี้นะครับ ก็ผ่านมาก็ระยะเวลาปี ก็คือทำกลุ่มมาสามปีนะครับแต่ว่าจริงจังก็คือได้แค่ปีเดียวนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่ไปไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับอ่าซึ่งช่วงเวลานี้ก็ผมจะจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับซึ่งส่วนมากจะไปอยู่กับเพจฟุตบอลซะมากกว่านะครับอ่าเพราะว่าตอนนี้เพจฟุตบอลคึกคืนมากมันมากนะครับคนคอมเมนต์กันคนแชร์โพสต์แชร์คลิปกันโอ้มันมันสนุกสนุกนะครับซึ่งแต่ก็คือคำสัญญาที่ผมให้ไว้นะครับ ผมสัญญากับ เพื่อนทุกคนนะครับที่ส่งคลิปส่งการบ้านลงกลุ่มนะครับว่าผมจะเป็น guideline ให้ ผมก็ไปคอมเมนต์นะครับเป็นแนวทางให้แนะนำให้นะครับซึ่งผมไม่ผิดสัญญาแน่นอนตราบใดที่คุณส่งคลิปลงกลุ่มนะครับอ่าสาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อคุณส่งคลิปวิดีโอลงกลุ่มนะครับแล้วก็อ่ากลุ่มก็คือ โพสต์อะครับกลุ่มมันจะช่วยเปิดการมองเห็นนะครับ เมื่อกลุ่มมัน ก็คือเคลื่อนไหวช่วยเปิดการมองเห็นปุ๊บอ่ะก็จะมีสมาชิกเขาก็แอดมาเข้ากลุ่มนะครับอ่ะแล้วก็ ก็คือนี่ก็คือสาเหตุที่ทำไมผมให้ ให้คุณส่งคลิปลงกลุ่มส่งโพสต์สุขภาพอะไรก็ได้ได้หมดนะครับเป็นรูปนิ่งรูปภาพอะไรก็ได้นะครับเกี่ยวกับสุขภาพออกกำลังกายนะครับเพื่อให้กลุ่มมันเกิดการเคลื่อนไหวนะครับอ่ะแล้วก็คือ ผมสัญญาแล้วนะครับซึ่ง ทำไมผมถึงยืนหยัดแนวทางของผมนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจนะครับคนนี้จะจบ Personal Trainer นะครับอ่ะคนนี้จะจบอะไรคนนี้จะดีกรีแชมป์โลก คนนี้จะดีกรีอะไร ก็คือมันก็เรื่องของเขาครับ ผมไม่ได้สนใจอะไรครับผมไม่ได้สนใจอะไรผมก็มีแนวทาง ก็คือวิธีการของผมครับก็คือที่จะ ทำให้นะครับก็คือ คนคนที่ว่าเป็น guideline ให้นะครับอย่างน้อยเขาก็ได้เรียนรู้ basic พื้นฐานท่าออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งฟังนะครับ basic ออกกำลังกายนะครับ มัน basic พื้นฐานเดียวกันเหมือนกันทั้งโลกเอาเช่นเช่นการฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ในท่า compound exercise นะครับอกหลังขานี่ basic คุณจะต้องรู้ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะต้องฝึกอกหลังขานะครับมีท่าอะไรบ้างอันนี้ก็คือไม่แปลกใจนะครับทำไมคุณออกกำลังกายมานานไม่ถึงเป้าหมายสักทีดังนั้นการฝึกนะครับการฝึกที่บ้านนะครับมันจะไม่เหมือนกับฝึกในยิมนะครับเพราะฝึกที่บ้านนะครับ มันจะต้องพลิกแพลงท่าฝึกให้เป็นอย่างเช่นฟังนะครับท่า lat pull down ฝึกกันในยิมนะครับฝึกที่บ้านปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคุณจะต้องดึงข้อได้คุณจะต้องดึงข้อขึ้นนะครับ แล้วก็ฝึกท่า lat pulldown เขามีน้ำหนักถ่วงนะครับ ถ่วงเยอะๆนะครับ แล้วเราทำไงเราก็ต้องถ่วงน้ำหนักดึงข้อให้ขึ้น นี่มันคือการปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าคุณจะต้องดึงข้อให้ขึ้น คุณจะต้องฝึก dip อกให้ได้นะครับ นี่สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ ก็คือคุณจะการฝึกที่บ้านนะครับอ่ะคุณจะต้องเรียนรู้ basic พื้นฐานนะครับ ถ้าเป้าหมายเฮ้ยกูจะต้องดึงข้อให้ขึ้นว่ะ กูจะต้อง dip ให้ได้ กูจะต้องวิดพื้นให้เป็น กูจะต้อง squat ให้เป็น กูจะต้อง squat jump ให้เป็นอะไรนี้ คุณจะต้องเรียนรู้นะครับ ถ้าคุณไม่เรียนรู้พื้นฐาน basic ผมบอกเลยว่า คุณออกกำลังกายคุณจะเสียเวลา ห้า ปี สิบ ปี จนวันตายคุณก็รูปร่างคุณไม่เปลี่ยนอ่ะ ก็คุณไปติดกับดักไอ้พวกอะไรวะ ก็คือ ลูกกลิ้งอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ย คุณก็ไถไปเถอะ ซึ่งถามว่าไถลูกกลิ้งอย่างเดียวผิดไหม ไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าลูกกลิ้งอย่างเดียวจะทำให้คุณถึงเป้าหมายได้ คุณก็ไถไปเถอะ เพราะว่าบางบางคนนะครับ เขาก็คือต้องการ ก็คือต้องการเขาเรียกว่าอะไรวะ ได้ยอดไลค์ยอดแชร์อ่าต้องการ present ต้องการเขาก็ ก็คือไปเขียนนะครับ เขียน เขียนโพสต์อ่ะไปเขียนโพสต์ว่าลูกกลิ้งอย่างเดียว แต่คนที่เขามีความรู้เขารู้นะครับ ว่ามันมันไปไม่ได้ว่าลูกกลิ้งอย่างเดียว แต่คนที่ไม่มีความรู้นะครับ อ่ะเขาก็ดูว่าเฮ้ยมันมหัศจรรย์ขนาดนั้นเลยนะ ก็แล้วแต่คุณก็คุณก็ฝึกไปดีลูกกลิ้งอ่ะก็ซัดแม่มทุกวันอ่ะ ซึ่งผมมั่นใจแนวทางของผมนะครับ เพราะว่าผมโตมากับการเล่นกีฬาการออกกำลังกายนะครับ ตั้งแต่เด็กๆนะครับ ซึ่งปัจจุบัน สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ผมก็ยังยึดหยัด ยืนหยัดในแนวทางของผมนะครับ อ่ะ ก็คือ basic พื้นฐานมันเหมือนกันนะครับ คนที่เขามีความรู้เขาดูออก ถ้าอีกเข้าใจนะครับ ก็คือคุณเห็นไหมครับ นักเรียนในห้องสมมติยกตัวอย่างมีนักเรียนในห้อง สามสิบ คนนะครับ มันจะมีคนที่เก่งมากๆในห้อง หัวกะทิเลยกับคนที่ไม่เก่งเลย ก็เหมือนกันนะครับ การเรียนเทรนเนอร์มันก็มีทั้งมันมีตั้งแต่คนเก่งไม่เก่งไม่ใช่ว่าแม่มจบเทรนเนอร์ครับ คือคือสามสิบคนน่ะ มันจะเก่ง สามสิบ คนมันเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องค่าคานไปแล้วก็ที่นี่ก็คือกลยุทธ์เทคนิคเทคนิคแต่ละคนจะไม่เหมือนต่างกัน แต่แนวทางพื้นฐานเหมือนกัน อ่ะผมว่าหลายคนน่าจะเคลียร์ผมก็มีแนวทางของผม แต่พื้นฐานเหมือนกันไง พื้นฐานออกกำลังกายนะครับของผาเอกไซเหมือนกัน แต่กลยุทธ์เทคนิคครับ เอาท่านั้นไว้ก่อนท่านี้ไว้ก่อนจะต้องฝึกอย่างนั้นอย่างงู้อย่างนี้อะไร อ่ะมันมีกฎเกณฑ์นะครับเดี๋ยวผมค่อยมา ก็คือบอกเป็นคร่าวๆว่าก็คือแนวทางการออกแบบโปรแกรมเขาจะออกแบบยังยังไงบ้างมันมันมีหลักเกณฑ์เชิงวิทยาศาสตร์นะครับอ่าว่าหนึ่งสัปดาห์คุณจะต้องฝึกอะไรบ้างฝึกอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือผมก็ ยึดมั่นในแนวทางของผมนะครับร้อยแรงครับนายไข่จ้องนะครับ ซึ่งคนที่เขามีความรู้คนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องออกกำลังกายไม่ว่าเขาจะเป็นโค้ชอะไรกันนะครับ เขาไม่มาลด คือเขาเขาไม่มาลดตัวเองมาคอมเมนต์กลุ่มกระจอกกระจอกของผมแล้วครับ ก็คือผมเป็นแค่กลุ่มกระจอกกระจอก กลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ก็คือเป็น guideline ให้เพื่อนนะครับ อ่ะส่วนมากก็พวกที่จะมาคอมเมนต์ แขวะขิงใส่ผมก็มีหนึ่งนะครับ คนที่เพิ่งจบเทรนเนอร์มานี่คือเรื่องจริงนะครับ แล้วก็เขาจะชอบเขาจะจับผิดผมนะครับว่าเอ๊ะอะไรที่ไม่เหมือนก็คือในวิชาการในเชิงทฤษฎีที่เขาเรียนมา เขาก็จะมาคอมเมนต์นะครับ ก็คือยกตัวอย่างก็คือที่เขาเรียนมา คือยกตัวอย่างทฤษฎีถอด square root ตูดควายดำถอด square root รูตูดดำนะครับ เขาจะคอมเมนต์เป็นหน้ากระดาษเลย ถ้าผมผมเจอมาแล้วนะครับเทรนเนอร์หน้าใหม่ก็คือยังแปลงร่าง บางคนแปลงร่างตัวเองไม่ได้เลย บางคนนะครับ ก็คือยังไม่มีลูก train ยังไม่มีผลงานเลย บางคนจบมาตั้งห้าปีนะครับ มันยังแปลงร่างตัวเองไม่ได้เลย มันลูก train ในมือที่มัน train ก็ไม่มีนะครับ แต่พวกนี้มันจะคอยแขวะคอยขิงนะครับ ใส่คนที่ไม่ได้เรียนมานะครับพึ่งซึ่งผมแนะนำว่าให้มึงอะไปแปลงร่างตัวเองให้ได้ก่อนเถอะ และก็อีกประเภทหนึ่งครับก็คือคนที่ออกกำลังกายมานานอ่ะก็คืออ๋ออีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่แปลงร่างไม่ได้ บางคนก็จะไม่เชื่อผมเลยนะครับ เพราะผมไม่ได้เป็นโค้ชนะครับอ่ะก็คือผมจะมีปัญหาก็คือเทรนเนอร์ส่วนมากนะครับเทรนเนอร์หน้าใหม่ที่จบมาหรือเทรนเนอร์ที่จบมาไม่มีผลงานนะครับเขาจะมาดูถูกอะไรผมมันลักษณะนี้นะครับ คนและคนที่แปลงร่างมานานอ่ะออกกำลังกายมานานยังแปลงร่างไม่ได้นะครับ ส่วนคนที่ฟังนะครับ คนที่เขามีประสบกงประสบการณ์อะไรนานๆนะเขาเขาไม่มาวุ่นวายกับผมนะครับ เพราะว่าเขารู้ว่าความรู้มันไม่ได้มีแต่ในห้องเรียนนะครับ เพราะทุกอย่างนะครับเขาดูกันที่ผลลัพธ์นะครับ เขาไม่มาเถียงเรื่องไอ้ถอด square root ซึ่งทฤษฎีอะไรนะครับ ถอด square root รูตูดควายนะครับอ่ะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เกิดมาเพื่อโมนะครับนายไข่จ้องนะครับ รอยแรงครับ ชวนป้าแช่มออกกำลังกายนะครับ